สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามแผนในส่วนของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกกันเลยก็คือ เอส ห้าสิบ นะครับ เอส ห้าสิบ หรือ Set Index ของเรานั่นเอง ก็ราคาปรับตัวย่อลงมาในช่วงครึ่งเช้าเนาะ หลังจากดีดขึ้นไปตามแผนแล้วนะ Take Profit กันไปแล้วนะครับ ช่วง เอ ที โอ เลย แล้วก็ มีการปรับตัวย่อลงมา กลยุทธ์ของ เอส ห้าสิบ ยังคงเน้นแผนในส่วนของการย่อซื้ออยู่นะครับ ย่อซื้อเนาะ ช่วงบ่ายเนี่ย มองมุมมองก็คืออาจจะได้เก็บของบริเวณ เก้าเจ็ดแปด บริเวณนี้นะ เก้าเจ็ดแปด เพื่อไปทำกำไรในส่วนของ Supply Zone ที่ไม่สามารถยืนได้และปรับตัวร่วงลงมาเนี่ย ในบริเวณ เก้าแปดสาม แล้วก็ เก้าแปด เก้าแปดเก้า นะครับ ก็จะ ที พี ที่หนึ่ง เก้าแปดสาม ที พี ที่สอง เก้าแปดเก้า เน้นมุมมองในการเล่นก็คือย่อซื้ออยู่นั่นเองในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ ข้อควรระวังหรือเฝ้าระวังก็คือตอนเข้าซื้อครับ จังหวะการเข้าซื้อให้เน้นตาม A ทรี เอ พี ที่ผมได้สอนไปในคลาสเรียนด้วยเนาะสำหรับนักลงทุนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเรียนแล้วสงสัยว่า A ทรี เอ พี คืออะไรนะครับ ก็คือในการหาจุดกลับตัวใน price action นั่นแหละ ลองมองในมุมมองก่อนนะครับ ว่ามันมีสัญญาณกลับตัวของราคาไหมก่อนการเข้าซื้อขายนะครับ แล้วก็ stop loss จะอยู่ที่ เก้าเจ็ดสอง ครับ อย่าหลุด เก้าเจ็ดสอง เนาะเพื่อไม่ให้เสียทรงหรือทิศทางของการปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ครับ ราคาน้ำมันล่าสุด โอ้โห ทะยานไปแล้ว ใครยังไม่เติมรีบเติมนะฮะ แล้วก็ในระยะสั้นจะมีการย่อตัวของราคาครับ แล้วก็ดอลลาร์เองออกข้าง เนื่องจากอะไร วันนี้เองเนี่ย แบงก์ตลาดสหรัฐ แล้วก็แคนาดาครับ มันเป็นวันหยุดทางธนาคารกลางเขานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขาดเจ้ามือในช่วงตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงตีสามแน่นอนละ เจ้ามือหายนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเทรดทองคำในส่วนของตลาดฝั่งเอเชียบ้านเรา แล้วก็ในส่วนของฝั่งยุโรปนะครับ ราคาก็เลยอาจจะไม่มีทิศทางมากนักนะครับ เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆตรงนี้แหละ ก็คือบริเวณ หนึ่งเจ็ดห้าสี่ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง ในกรอบเล็กๆกรอบนี้เอง ในแนวรับแนวต้านแบบนี้เองนะครับ ทีนี้ข้อควรพิจารณาก็คือ ถ้าสังเกตมุมมองตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นว่าตอนนี้ในมุมมองการซื้อขายเนี่ย หน้าขายได้เปรียบนะครับสำหรับทองคำเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือดีดเด้งขายนะ กลยุทธ์ตอนนี้ของทองคำก็คือดีดเด้งขายนะครับ ก็คือเรารอเขาดีดตัวขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่ไม่มีไฮใหม่เนี่ย สามารถดักเล่นหน้าขายได้ โดยวาง stop loss ไว้ที่ supply zone ก็ได้ครับ หนึ่งเจ็ดหกห้า หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็เล่นกรอบสั้นๆ ก็คือบริเวณ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ จนถึง หนึ่งเจ็ดห้าสี่ เก็บกำไร stop เก็บเหรียญกันไปนะครับ สามจุดสี่ จุด ก็พอได้ค่าข้าวได้ค่าขนมได้ค่ากาแฟกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเป็นภาพสั้นๆของวันนี้ก่อนเนาะเนื่องจากว่าพอตลาดเนี่ย ขาดแรงซื้อขายที่มากเพียงพอเนี่ยมันเลยทำให้การกำหนดทิศทางของตลาดเนี่ยไม่ชัดเจนแล้วก็เกิดการขยายตัวของราคาออกข้าง นะครับเนื่องจากพฤติกรรมของจิตวิทยาตลาดเนี่ย มันยังเกิดความลังเลในเรื่องของการปรับตัวขึ้นหรือลงอยู่นะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ย ผมยังคงให้มุมมองในเรื่องของการดีดเด้งขายอยู่นะเพราะให้น้ำหนักฝั่งขายมากกว่าอยู่ตามเทรนด์ภาพใหญ่นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับแผนในการลงทุนผลิตภัณฑ์ เอส ห้าสิบ แล้วก็ทองคำในวันนี้นั่นเองก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง